กูบอกไปยังไอ้พวกชามึงไม่ได้ซัไม่คุยทำไปทำเฮียอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เฮียมึงดียังไงไอ้เฮียอะไรวะฮัลโหลเฮ้ยดอกมีคนกำลังจะโดนยัดตูดว่ะแต่โดนยัดตูดจะโทรมาทำเฮียอะไรเขากำลังดุอย่างโป้อยู่น่ะมันเอานิ้วจิ้มด้วยนะ ดจริงลีลาหับห้องมึงหงอไปดิถอดกางเกงเดี๋ยวนี้สวัสดีครับฉันสมาชิกชมรมกอดจอบฮีเออิอเบอตุยนี่มัน,มนอุบ,บาทชา<ะ>ติช<ะ>่อไอ้กระบือบามบัดมันจะไปซื้อเกลือยปโอ้พระเจ้าเขาไม่ได้แจกฟรีมึงต้องเอาฮีไปแล้วไม่ใช่ว่าเราจะเป็นลิงแล้วนะ กางเกงในเข้าวนทําไงดีอ๋อไปถามแม่มึงเหอะกูไม่รู้หรอกน่าตอนนี้เรามาโฟกัสกับลิงกลางชาวไซยาก่อนดีกว่าพิษเรื่องไรสัตว์เฮ้มึงดูนี่ิเมีสปอยเวนอมเพราะกูยังไม่ดูไอสัตว์ตอนจบนะนเวนอะนเอ็นเครดิตมีสปายอาสติีเนี่ยกลอมไหมอโอโอ้ยแค่